ครับวันนี้เราจะมาดูถึงเรื่องของการทำกำแพงกันดินนะครับ ก่อนอื่นเราต้องใช้เข็มเจาะนำก่อน ซึ่งกำแพงกันดินนี้เราจะใช้เข็ม I18 ยาว 6 เมตร เมื่อเราได้ลง เข็มลงไปแล้ว จากนั้น เราจะใช้แผ่นสำเร็จ เป็นแผ่นพื้นสำเร็จ เสียบลงระหว่างของเข็ม I18 นะครับ ขั้นตอนในการวางแผนการทำกำแพงกันดิน เราจะต้อง มีการตีผังก่อน ซึ่งกำหนดแนวระยะของตัวเข็ม จากนั้นเราก็ใช้ N ขึงให้ได้แนวระดับที่เป็นแนวเดียวกันนะครับ ซึ่งในการทำกำแพงกันดินนี้เราจะต้องทำ stay ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องทำ footing ในแนวของ stay เพื่อใช้สำหรับค้ำยันไม่ให้ กำแพง ล้ม ซึ่งตรงนี้จะทำให้ช่วยให้กำแพงกันดินแข็งแรงนะครับ ในขั้นตอนนี้ เราเข็มลง ซึ่งการใช้เข็มเจาะนำแล้วใช้เข็มลงจะทำให้สามารถลงเข็มได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจกำแพงกันดินติดต่อที่ 0863160991 สำหรับวันนี้ขอกราบลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ